สวัสดีครับ มาพบกับ Zhane Car Spa นะครับ วันนี้ส่ง Mercedes-Benz ML นะครับเคลือบเซรามิก 9H นะครับผมพร้อมติดฟิล์มกันสะเก็ดหินครึ่งหน้านะครับ บริเวณจุดฝากระโปรงที่ทุกคนเห็นนี้ครับเป็นฟิล์มนะครับผมฟิล์มกันสะเก็ดหินนะครับ ไปถึงกระจังหน้านะครับกันชน นะครับ แก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็มี หูกระจกด้วยนะครับที่ติด นะครับคันนี้ลูกค้าเก็บสีมานะครับ แล้วก็เข้ามาติดฟิล์มกันสะเก็ดหินนะครับ โครเมียมนี่ก็ติดหมดนะครับ นี่คันนี้ลูกค้า เป็นรถเอาไว้นานๆใช้งานครับ ก็เลยอยากจะติดฟิล์มเพื่อทำให้ รถเวลาเดินทางไปเที่ยวอะไรได้ปกป้องนะครับผม นี่เราเก็บรายละเอียดให้อย่างดีเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคลือบเซรามิกด้วยครับ ปรับ ไม่มีปรับผิวส้มนะเห็นได้ว่ามีขึ้นๆเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ติดฟิล์มเบ้ามือให้ด้วย เบ้ามือทั้งหมดเลยนะครับ ดูมุมกว้างกันบ้าง คันนี้เงามากๆ ล้อแม็กนะครับพลาสติกทุกส่วนเราเคลือบให้หมดเลยนะครับ นี่ดูรอบคันสวยงามมาก นะครับ คันนี้ลูกค้าเคยนำ Mercedes-Benz มาแล้ว1คันนะครับ ถูกใจก็เลยเอาอีกคันนึงมานะครับ จัดต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ทำทั้งบ้านเลย สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อ Zhane Car Spa เข้ามาได้เลยนะครับผม 085-536-5646 นะครับ พ่นกันสนิมติดฟิล์ม เคลือบเซรามิก เรามีให้ทุกอย่างเลยครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยเราจัดให้ นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้จะส่งให้ลูกค้าแล้ว นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ